อี พี นี้นะครับเราจะต้อนรับศักราช สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราจะไปลุยกันที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมมานัดคุณจุนไว้ ตอนเย็น เวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วเราจะมาพร้อมกัน แต่ผมมาออกมาก่อน
ตอนนี้อยู่ที่รถทัวร์ครับ นะฮะเพราะไอไอไอเพื่อนชั่ว มันมันนัดผมไว้แล้วว่าจะมารับ แล้วมันหนีไปเที่ยว ก่อนนะฮะโชคดีมากนะครับที่ยังพอจองตั๋วได้อยู่นะฮะเป็นรอบตอนเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาทีนะฮะตั๋วนี้ บางสะพานทัวร์นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเจอมันอีกทีนึงจะด่ามันแบบว่าให้ไอไอเพื่อนเลว โอเคครับผม
เป็นไง พาผมมาที่ไหน
มึงทิ้งกู กูพามาร้านเรื่องเล เดี๋ยวก่อน คือก่อนอื่นน่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าประเด็น มึงทิ้งกู ดี โชคดีว่ามันเป็นตั๋วที่เที่ยวสุดท้ายและสองที่สุดท้ายที่จองได้ แต่
มากี่โมงมากี่โมงมาถึงกี่โมง
เอ่อออกรถเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
อ่า เที่ยงคืน มาถึงนี่ก็ประมาณตีห้า
เอาไงเนี่ย ช่างมันไอ้นั้น ลืมมันไหม
เอาให้ลืมก่อน
เบ บือบือ
บือ บือไปเลย
บือบือ
บือมันไปบือไป
เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
<laughs> อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน อ่า เรื่องเล ที่
มึงพากูมามึงต้องหันไปลงไปด้วย
เออ ต้องมองนิดนึง กลัวอ่านผิด
ไม่ใช่ อ่า
กลัวอ่านผิด
ร้านเรื่องเล
อ่า เรื่องเล
อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิรีวิวร้านเรื่องเลก่อนครับไปดู
ไปดูกัน
เราไปดู รีวิวของอะไอบรรยากาศร้านไปแล้วเนาะ
ของร้านอ่าใช่
อ่าว่าสวยขนาดไหนก็คือความจริงร้านมันอยู่ติดริมคลองนะ
ใช่ใช่
ริมคลองแต่ว่าริมคลองนั้นน่ะ แม่งผัดถัดอีกนิดเดียวแม่งทะเล
ใช่ แต่บรรยากาศดีมากนะบอกเลยอ่า
อ่าฮะแต่ว่าผมไปมาแล้วนะครับช่วงช่วงเย็นเนาะไป เลยไปตรง
เอ่อหน้าอ่าวหน้าอ่าว
หน้าอ่าว
เออที่ทางเข้ามา
บรรยากาศดีมากแนะนำเลยครับตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าวเนี้ยเขาเรียกว่า
เออเป็น เป็นเอ่อปากคลอง
ปากคลอง
อ่าอ่าจะปากคลอง
ของบางสะพานน้อย
ใช่ใช่แล้ว
ใช่ไหม อ่าก็ลองไปดูกันครับว่า ผมผมบอกว่าเลย วิวสวย
อืม
บรรยากาศดีผมจริงอ่ะ มากางเต็นท์ยังได้เลยนะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่แล้วช่วงนี้หน้าหนาวนะอากาศก็ลมเย็นสบายไม่ร้อนแล้วฝนไม่ตกด้วย
อืม
ในช่วงนี้นะนะครับถ้าเกิดตกก็เลยเลยลงไปอีกก็คือช่วงนี้มัน
ช่วงนี้คือช่วงช่วงต้นปีนะครับก็ก็ลองลองมากันดูผมว่า
ช่วงอ่า
มาเสร็จก็ มาร้านนี้เลยครับร้าน
เรื่องเลย
เรื่องเล
อ่า โอเคก็วันนี้ คลิปวันสุดท้ายของเราแล้ว
วันสุดท้ายครับ
นะ นะครับหลังจากที่มาอยู่กันสองวันสามคืน
สองวันสามคืน
ไม่ใช่สามวันสองคืน สอง
สามคืนสองวัน
สี่คืนห้าวันอ้าพอแล้วนะครับก็ วันนี้ก็อยู่ที่
หาด
หน้าหาด
บ้านปากคลอง
อ่า
นะครับก็คือจากที่เราได้ดูกันมาว่าความจริง เนี่ยมันจะมีร้านอาหารเนาะ ที่ดูภาพมาเนี่ยมีร้านอาหารมีสถานที่กางเต็นท์ที่เราถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำที่เราถ่ายให้ดูก็ แบบบอกตรงว่าตรงเนี้ยแม่งพร้อมพร้อมทุกอย่างสำหรับคนที่ชอบชอบแบบ
มันก็ ใช่มันพร้อมทุกอย่าง เอ้ย
adventure
adventure แบบ camping นิดนึงแต่อยากไป camping ริมเลก็ได้อยู่
camping มาได้เลย แล้วบอกตรงว่าคนน้อย แม่งสบาย
เออ
คนแม่งน้อยมาก
คนไม่พลุกพล่านครับก็คุณก็เป็นส่วนตัว
แต่มีเจ้าหน้าที่นะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่
มีเจ้าหน้าที่ดู อ่าฮะ
อาหารคุณไม่ต้องห่วงครับ
มีตลอดทาง
เราอย่าปลาปิ้งแม่งมีครบ
ครบทุกสิ่ง
ร้านอาหารทางขวามือผมก็มีนะครับ
อ่า
ห้องน้ำก็สะอาด
ห้องน้ำก็สะอาด
จุดประชาสัมพันธ์ก็มีแต่ว่าก็คงเจ้ามีเจ้าหน้าที่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราแต่ไม่รู้ว่าจะยังไงคงติดถามเขาว่าเขาเขาอะไรนะ
มี
ได้กี่โมงเนาะอะไรอย่างนี้อ่าก็ไปติดต่อสอบถามได้
เออกี่โมงกี่โมง อยากจะดำน้ำดูปะการังก็ด้านหลังก็มี
บริษัททัวร์ก็อย่างที่เห็นเรือไปแล้วว่ามีเรือสีฟ้าทัวร์
อ่าตรงข้ามก็มี สีฟ้าทัวร์
เนาะ มีอะไรทีละ
อะไรกิ๊กทัวร์
ทีละทราเวลกิ๊กทราเวลอ่า
เออกิ๊ก ทราเวลกิ๊กทัวร์อะไรเต็มไปหมดเลยเรียงกัน
ตรงนี้เยอะมากครับ
ใช่
แล้วบอกตรงว่าที่เราที่เราไปเนี่ยเราไปดูเขา ขึ้นอวนอ่ะขึ้นอวนปูอ่ะ
อ่าขึ้นอวน เออใช่แต่ว่าเรา
ปูอ่ะ สดๆเลย
มาไม่ทันตอนที่เขาออกไปเนาะแต่ว่าเราทันตอนที่เขากำลังแกะกันอยู่เลย
ใช่ ใช่ใช่โอ้โห
นะครับอยากได้ของสดคุณออกมาตอนเช้า
ผมพูดได้เลยนะ ขั้นต่ำของเขาอะโลสามร้อยโคตรถูก
เออถูกมาก
เออไม่เลือกคือสามร้อย
ไม่เลือกสามร้อย
แต่ว่าผมเอาไม่เลือกนะแต่ได้มาโหของเกรดดีทั้งนั้นเลยอะของแบบของดีเลยอะ
ใช่ มีดองน้ำปลาอยู่ด้วย
อ่ายังมีดองน้ำปลาเอา
<laughs> ยังไม่ได้กิน
ผมตรงว่าเขาเขาให้เกินไปนะไม่ใช่แบบสามโลเป๊ะๆเหมือนตลาดนะ
เออ ก็สั่งเขาโลนึงแต่ได้ประมาณแปดตัว
โลนึงสอง โลนึงสองขีดก็คิดราคาหนึ่งโลนึงคิดราคาหนึ่งแต่นี่สั่งโลนึงอาจจะได้มาโลห้าขีดอะไรเงี้ย
อ่า แต่ว่าอยู่ที่คุณคุยกันตรงนั้นแล้วกัน
ใช่คุณติดต่อที่บริษัททัวร์ได้เลยอ่ะ
อ่า
ความจริงอ่ะเรือ ข้างเรือมีเบอร์โทรมีอะไรคุณก็ลอง
มีเบอร์โทรอยู่แล้ว
search ดูครับสีฟ้าทัวร์หรือธีระทราเวลหรือว่าทราเวลอะไรเงี้ยก็ลองดู
หรือเข้าง่ายสุด Google พิมพ์เลยทัวร์ดำน้ำเกาะทะลุบางสะพาน
อ่า หรือติดต่อชวนไปลุยมา
ขึ้นมาเต็มเลย อ่า
คอมเมนต์มาครับอยากมาบางสะพานน้อยอยากมากางเต็นท์อยากมาไปดำน้ำเกาะทะลุ
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวละหรืออยากกินอาหารสดๆอย่างที่เราไลฟ์สดไป
อ่า
ติดต่อชวนไปลุยมาคุณได้ราคาพิเศษ
เดี๋ยว อ่าใช่อย่างร้านที่เราไปรีวิวมาด้วย เรื่องเล
ร้านเรื่องเล
อาหาร
อันนี้
แจ่มจำรัด
ถ้ามาบอกจากชวนไปลุยลดไป สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ไม่จำกัดเวลาด้วย
อ่ามันไม่ได้บุฟเฟ่ต์ <laughs> จะกลับไปนะ
ไม่ไม่ไม่ก็คือถ้าบอกเนี่ยไม่จำกัด
คือมาทุกครั้งคุณจะมาวันไหนปีไหนก็แล้วแต่มาจากชวนไปลุยได้ลด
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
นะครับผมสำหรับการไปทานอาหารบอกเลยว่าอาหารสดจริง
สดสด
นะครับผมก็
แล้วแล้วเราบอกเลยนะอาหารเนี่ย ไม่ตั้งแต่วันแรกกินยังวันวันเนี้ย
โอ้
<laughs> ยังเหลืออยู่เลย
ยังเหลืออยู่เลยก็ให้มาเยอะมากวันนั้นสั่งมาเยอะ
ให้เหลือ นะฮะ
นะครับแล้วก็มาช่วงนี้ก็เอ่อหาดกำลังดีกำลังดีแต่คลื่นมันก็แรงนิดนึง
หาดกำลังดีเลยนะขึ้น แต่ว่า
นะครับผม
ผู้ปกครองพาเด็กๆมาเล่นได้ หาด แล้วบอกตรงว่ามันโล่งจริงนะ
แต่ แต่ย้ำนะว่าถ้าจะมาให้หาดและน้ำใสจริงๆช่วงมีนาเมษาช่วงนี้คือช่วงที่น้ำใสที่สุด
สบายสบาย ใช่
นะครับคลื่นลมกำลังดีไม่แรงนะครับคุณก็เล่นกันน้ำจะได้ไม่ต้องอันตรายมาก
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ประมาณนี้เนาะจากที่กรุงเทพมาบางสะพานน้อยเป็นยังไงแล้วก็มาตั้งแต่ ร้านอาหารแล้วก็มาชายหาดเกาะทะลุ บ่อ
บ่อทองหลาง
บ่อทองหลาง
อ่า
นะครับแต่ความจริงเรามีไปวัดด้วยนะมีไปวัดทางสายก็มีไปวัดท่าม่วง
วัดท่าม่วง
แต่ว่าอันนั้นน่ะไปดูที่ รายการใหม่ของเรา
อ่าเราไปมู
ชวนไปมู นะครับ
นะครับผมก็ไปดูให้ติดตามนะว่าทริปหน้ามันจะทิ้งผมนั่งรถทัวร์อีกไหม
เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
<laughs>
สำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้เนาะเดี๋ยวเรา
อ่า เดินทางกลับแล้ว
มูฟเดินทางกลับแล้ว
นะครับหาข้าวเครื่องกินจะหิว
โอเคครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ
อ่าคอมเมนต์อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
กดไลค์กดแชร์นะครับผมและกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาบีอัพคลิปนะครับคุณจะได้
โอเค
รับ แจ้งเตือน
อ่าเราจะได้รู้ว่าคลิปดีๆมันมีในชวนไปลุยครับวันนี้สวัสดีครับผม
อ่าโอเค สวัสดีครับ